ครับที่ทานอาหารเช้าของโรงแรม มุกดาหารริเวอร์ฟร้อนท์นะครับ วิวน้ำโขงนี่ชัดมากครับ จากหน้าต่าง ด้านนู้นจะเป็นหอแก้วมุกดาหารครับ วิวโดยรอบเลยครับ เหมือนนั่งทานอาหารแล้วมีน้ำโขงล้อมรอบ นี่อาหารชุดอาหารเช้าจะมากับ ค่าโรงแรมนะครับ ครับแม่น้ำโขง ฝั่งนู้นคือเมืองสวรรณเขต นี่เป็นชั้นดาดฟ้าของโรงแรมฮะมองลงไปจะเป็นตลาดอินโดจีน